รุ่นใหญ่ ในนามตัวแทนของคณะกรรมการดำเนินกิจกรรมลูกเสือโรงเรียนบ้านอาเลา
จะนะคะทำการทบทวนคำปฏิญาณ ข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ข้อสอง
มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานในพิธี เนื่องวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติวันนี้ ข้าพเจ้าเข้าใจ